มีถุงดำไหมเนี่ยถุงมือเราเก็บขยะ
ถุงมือมี
ก็วันนี้นะคะเรามาดูเคสที่เราคุณลุงที่อยู่คนเดียวนะคะ เป็นอัมพฤกษ์นะคะ มาดูว่านมกับขนมที่เรามาให้หมดหรือยังมาดูว่าเป็นไงบ้างเรามาเช็ค
เดี๋ยวเก็บขยะก่อน แล้วทำไมไม่มีใครทิ้งเลยเนี่ย
หลายวันแล้ว เดี๋ยว
ถุงดำไม่มี
ที่ถุงดำมีแต่มัน
หมดแล้วของเราเหรอ
คือถุงมือ
นี่ไง
นี่กินไม่ได้กินข้าวมากี่วันแล้วเนี่ย
หลายวันอ่ะ
กินแต่นมพวกนี้ที่ให้มาใช่ไหม
หลายวันหมด
นมหมดหรือยัง
บางกล่องไม่หมดบางกล่อง
เนี่ย
แต่ว่าหมด
ไม่ ที่ใครมาดูเลยเหรอวันนั้นอ่ะ
วันนั้นมาทำให้สะอาดเก็บกล่องไงวันนี้เป็นกล่องเหนียวอ่ะ ไม่มีคนมาดูจริงเลย
ชามมาร่วมกัน
หมดแล้วพยานจีนนอนก็ไม่มี
ทิ้งเลยค่ะ
ไปแล้ว
ทิ้ง นี่มีนมอยู่ก่อนที่
เนี่ยได้นมเราทั้งนั้นเลยเนี่ยที่กินเนี่ยประทังชีวิตเนี่ยข้าวไม่มี
ร้านให้ร้านหมออ่ะ นะ
เอาน้ำมาตั้งใกล้ๆ
ไปลงตังเดี๋ยวกวาดก่อนเดี๋ยวกวาดวางทับอันนี้ไว้
ใครตัดผมให้รอเลย ฮะ
อะไรใครอ่ะ
แต่ตัวสิแม่เอาอะไรใส่แล้วตายเลย
สภาพวันนี้ได้ขอของที่เรามาให้เดือนที่แล้วนะคะหมดทุกอย่างแล้วก็ข้าวไม่ได้กินหลายวันแล้วนะคะทางเราเลยเดี๋ยวจะไปซื้อของที่ ห้างสรรพสินค้าเพื่อจะเอามาให้คุณลุงนะคะจะได้มีข้าวมีอะไรรับประทานสำรองระหว่างวันที่เราไม่ได้มานะคะ น่าสงสารมาก
ก็ตอนนี้เราก็จะเดินทางไปซื้อของที่ไหนโลตัส
ที่โลตัสนะคะ
สภาพลุงก็ น่าสงสารไม่มีคนมาดูแกเลย
นี่ก็เลยมาร่วมช่วยกันนะ
ใช่นี่เลยมาช่วยกัน
เที่ยวเลยแหละ จริงแล้วนี่ หมดยัง มีอันเดียว
วันนี้ก็เหมือนรอบที่แล้วนะครับ ก็คือว่าก็ยังมีกองขยะอะไรเหมือนเดิมก็คือว่า ไม่นอกจากพวกเราแล้วก็แทบจะไม่มีใครเลยเข้ามาดูลุงนะจากสังเกตจากแบบรอบๆที่ลุงเขานอนเนี่ยวันนี้ก็เช่นเคยครับเราก็มาเก็บขยะแล้วก็มาทำความสะอาด ฉีดยาฆ่าเชื้อในห้องให้ทำความสะอาดให้มันหอมขึ้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวตอนนี้พี่แนนกำลังเดินทางไปซื้อนมไปซื้อของแล้วก็ผ้าปูที่นอนอะไรเงี้ย ไม้ถูพื้นไม้กวาดมาไว้ให้ลุงต่อนะครับตอนนี้กำลังไปซื้ออยู่
แม่ลูกมาลงขนมอ่ะ แผ่นรองผ้ายาง เดี๋ยวไปหาในโรงพยาบาล น้ำด้วยใช่ไหมคะ ก็ไปซื้อขนมนมนะคะ นมแล้วก็แผ่นรองนะคะ ตอนแรกก็เป็นแผ่นผ้ายาง แต่ว่าตอนนี้แผ่นผ้ายางเนี่ยไม่มีขายที่โลตัสเดี๋ยวเราจะไปหาซื้อที่อื่นมาให้ในวันหลัง ก็แผ่นรองนี้มาก่อนค่ะ
ใกล้เลย อยู่ใกล้ๆหน่อย
อีกแพ็คนึงไว้นี่ ข้าวมันไก่กินไหม ข้าวมันไก่
เขาจะลุกขึ้น
เดี๋ยวเข้าไปดิไปดิไปดิ
ทานได้ไหมเนี่ยเจ๊
เขาก็กินอย่างนี้เองเลย
อ๋อ โอเค
เดี๋ยวไปเอาที่สูง
มันมีมอเตอร์ไซค์วินมาส่งข้าวให้
เหรอ
ครับ
แล้วตอนนี้มีไหมวันนี้มีมาไหม
เขาบอกว่ามันจะมีมาทุกวัน
อ๋อ
แล้วมันจะไปกัดตาเห็นไหมเนี่ยแต่กลัวตรงนี้ นะ มันซุก ตาแกก็ลุกไม่ได้
เอากินเนี่ย
โอ้ย
อร่อยไหมอร่อยกินเอง
ร้อนนะ
ทำอะไร เอ๊ะ แวบ ช้อนก้นช้อนก้น เดี๋ยว
เจอแผ่นรองแล้วแหละ
โหนี่
เปลี่ยนใหม่ได้ไหม
เดี๋ยวใหม่น้อง เดี๋ยววาง ร้อนไหม ข้าววางให้แกกิน
จับอะไรเพิ่มเติมนะจับแกแล้วถอดถุงมือเลยนะครับทิ้งเลยเปลี่ยนอันใหม่จับอะไร
หลังจากเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับที่เราได้เข้ามาดูกันอาจารย์นะว่าเรา เรื่องข้าวเรื่องน้ำ เราทำความสะอาดห้อง
เอาพัดลมมาให้
แล้วเราซื้อนมอะไรทิ้งให้ตอนนี้อาทิตย์ต่อไปเรามาดูเนี่ยสภาพห้องที่เข้าไปเจอเนี่ย มันไม่ใช่ไงตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้ว คือกองนมเนี่ย เป็นขยะเลยเต็มเลยไม่มีใครเข้ามาดูเลย
แผ่นรองด้วย
แผ่นรองแผ่นอะไรเนี่ยแกก็ ฉี่นี่เต็มใส่ถุงใส่ถุงเต็มไปหมดเลย แล้วตอนนี้เราก็ ร่วมกับกู้ภัยประการเนี่ยน้องๆเนี่ย เข้ามาช่วยกันทำความสะอาด แล้วก็ท่านประธานก็ได้ออกไปโลตัสนะฮะซื้อนม
ซื้อนมซื้อขนม
ซื้อเสบียงมาเพิ่ม
ขนม ซื้อขนมซื้อข้าวมา
ซื้อแผ่นรอง
รู้สึกว่าข้าวนี้จะไม่ค่อยได้กินนะ
ไม่ได้กินข้าวเลย
ไม่ได้กินข้าวซื้อข้าวมันไก่มันได้กินใหญ่เลย แล้วก็ เราก็แกะ ให้แกเพื่อจะ ช่วยเหลือตัวเองได้ใช่ไหม
แกพอกินได้กินเองได้
หลังจากที่ผม
ให้การช่วยเหลือตัวเองได้
ไปนั้นปุ๊บก็ทางอาร์มนี่กู้ภัยประการทำอะไรบ้างที่ห้อง
ก็ปัดกวาดเช็ดถูกันนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับระหว่างสมาคมกู้ภัยสมุทรปราการกับชมรมโฮปนะครับผม
ครับเดี๋ยวก็เราจะมาดูกันทุกอาทิตย์นะ
ก็เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็มาดูให้กันไวที่สุดนะครับเพราะว่าคนป่วยในชมรมเราค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ครับจะหาเวลาวนมาหาแกไวที่สุดแล้วกัน
ชมรมโฮปเนี่ยมีช่องทางติดต่อไหนบ้างครับ
ก็ช่องทางติดต่อชมรมโฮปก็ที่ Facebook นะคะ โฮป2024 นะคะ facebook.com hope 2024 ก็จะเป็นเพจของชมรมโฮปสะพานบุญแห่งความหวังและศรัทธาก็สามารถติดต่อมาทางนั้นได้และหรือก็มาที่วัดมหาวงศ์ปากน้ำนะคะอยู่หลังศาลาของชมรมโฮปก็อยู่ที่หลังเมรุนะคะ
ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ริมแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะ
ส่วนทางกู้ภัยสมุทรปราการช่องทางติดต่อไหนบ้างครับ
ก็เหมือนเดิมครับทาง Facebook นะครับสมาคมกู้ภัยสมุทรปราการนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับ